สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ พบพ้อกันในมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด ของเดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าๆอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา คือเก่าเหมือนเดิม กำลังเตรียมโต สิไป ทำการทำงานครับพี่น้องครับวันเสาร์ มื้ออื่นวันอาทิตย์วันอาทิตย์วันหยุดกะ หาเฮ็ดเวียกก็ก๊อกแก๊กๆอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละครับพี่น้องครับ ไปหาแก่เฟี้ยงมา ใส่ล้อมเติมกันอีกอยู่ มื้อนี้ก็เป็นบ่บ่ลมปานใดลมบ่แรง เป็นลมเฉยๆ อากาศก็เย็น ก็บ่ถือว่าเย็นคักปานใดครับพี่น้องครับ บ่ถือว่าเย็นคักปานใด หมอกก็แห้งอยู่ครับพี่น้อง หมอกแห้งอยู่ น้ำสานี่ก็บกลงซุมื้อซุมื้อ บกเร็วคักครับพี่น้อง ย่างสำรวจเบิ่งไร่เบิ่งนากัน เพราะว่าจากบ้านออกมานานี่ก็บ่ไกลครับพี่น้องครับ ประมาณตีหนึ่งอะเมื่อคืนนี่ ได้ยินเสียงไก่กระตากไก่ เฮียนไผหรือไก่อยู่นาน้อว่าซั่น กระตากช่วงประมาณตี หนึ่ง หมามากวนมาพานบ่ว่าซั่นหมา หาอยากหากินบ่มาก็ได้ ไก่ตื่นหมาบ่ บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับ คอกไก่ เฮ็ดไว้ ไก่ก็บ่ ได้ไล่เข้าปล่อยแล้วครับช่วงนี้แล้วข้าวแล้วน้ำปล่อย เห็นหากินลูกเขาหากินข้าวเหี่ยข้าวหล่น อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนา น้ำนี่ก็บกแล้วตอนนี้ น้ำแถวหนองแถวนี่บกแล้ว ว่ามีปลาขอนอยู่บ่มัน น้องชายมาหาเลาะเอาปลาขอนเบิดตัวนี้บ่ได้เลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งก็สิมื้ออื่นพู้นล่ะ จักมีบ่มีปลาขอน บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับ มันแตะกอนก็หายำจิหล่อเด้แถวนี้ ย่างมานี่บ่ได้ยินฮอดเสียงจิหล่ออยู่ เดี๋ยวสิมาสำรวจเบิ่งอยู่วันอาทิตย์ มื้ออื่นมื้ออื่น สวยๆกัน สวยๆมื้ออื่น หาสำรวจเบิ่งจิหล่อ น้ำบกแล้วแถวน้ำบกแล้ว จักหน่อยก็มีลูกเขาเอา ควายเอางัวมาล่าม นอนเกียกขี้ตม บรรยากาศ ยามเช้าครับพี่น้องครับ รักษาสุขภาพกันนำครับพี่น้อง พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนากับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ ก่อนสิไปทำการทำงาน ก้นหลุมปลูกหยังน้อนี่พ่อใหญ่น้อย ปลูกข้าวโพดหรือปลูกหยังน้อว่าสิปลูกคือกันอยู่ครับพี่น้องนี่ ให้รถเขามาไถให้บ่น้อว่าซั่นน้อ หาหม่องกัน ว่าสิบอกรถเขาหรือจั่งใดนี่ล่ะหรือสิเอารถอีแต๊กไถเองบ่บัด ไถจักงาน หาหม่องปลูกจักสิปลูกแถวใดได้ล่ะ ถ้าวันนี้ก็พุ่นแล้ว ให้ ฝากสาลงไปอีกพี่น้อง มันเป็นหลุมจักหน่อย เป็นหลุมหม่องมันซุ่มเป็นดินทราย ว่าสิเอาบักโม่แล้งมาปลูกครับพี่น้อง ไถหุดแล้วก็แบบว่าเอาไม้สักหลุมโลดนะ สักเป็นหลุมหยอดหยอดหยอดยาย ถิ่มไว้ ปลูกโม่แล้ง ว่าสิลองเบิ่งอยู่ครับพี่น้องครับบ่เคยปลูกจักเทื่อบักโม่แล้ง ปลูกถิ่มไว้ บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่หยังหลายครับพี่น้องครับ พาพี่น้องพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนาชมวิว เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ ก่อนจะไปทำการทำงานครับพี่น้องครับรักษาสุขภาพกันนำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ